สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Teddy on Tour ครับตอนนี้ฮะผมอยู่ที่วัดพระแก้วที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับและบริเวณด้านหลังที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่นี้ครับนั่นก็คือองค์พระแก้วมรกตที่อยู่ที่จังหวัดเชียงรายนั่นเองครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูสถานที่และไปดูเรื่องรายละเอียดที่ไปที่มาขององค์พระองค์นี้กันครับ กล่าวไว้นะครับว่าเมื่อประมาณปีพศ 300 ครับเทวดาที่สร้างพระแก้วมรกตนะถวายพระนาคเสนเถระที่เมืองปาลีบุตรนะครับปัจจุบันเรียกว่าเมืองปัตตนะที่ประเทศอินเดีย ต่อมาได้อัญเชิญไปไว้ที่เมืองลังกาครับและในสมัยพระเจ้าอโรธนามังชอหรือพระเจ้าอรุรุทธะแห่งเมืองพุกามได้ส่งสมณทูตไปขอจากเจ้าเมืองลังกาครับซึ่งขณะนั้นเมืองลังกากำลังถูกพวกทมิฬนะฮะทำการรุกรานนะครับจึงได้มอบพระแก้วมรกตพร้อมพระไตรปิฎกให้แต่เรือสำเภาครับผมที่ได้บรรทุกพระแก้วมรกตมาได้พัดหลงไปเกยอยู่ที่อ่าวเมืองกัมพูชาครับพระแก้วมรกตก็เลยตกเป็นของประเทศกัมพูชาครับต่อมาได้ถูกนำไปไว้ที่เมืองอินถาปัตหรือนครวัดกรุงศรีอยุธยาและกำแพงเพชรตามลำดับครับผมจนกระทั่งเมื่อประมาณปีพศ 1933 ฮะพระเจ้ามหาพรหมพระเจ้าเมืองเชียงรายนะครับได้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองกำแพงเพชรและนำมาซ้อนไว้ที่เจดีย์วัดป่าเยี่ยครับก็คือวัดพระแก้วปัจจุบันนี้แหละที่เมืองเชียงรายนะครับจนกระทั่งพศ 1977ฮะเกิดฟ้าผ่าเจดีย์ครับก็จึงได้ค้นพบพระแก้วมรกตครับต่อมาพระแก้วมรกตได้ถูกนำไปอัญเชิญในสถานที่ต่างๆครับจนกระทั่งปัจจุบันอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ ส่วนองค์พระที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าองค์พระหยกเชียงรายครับ ชอบใจการเดินทางของเราก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามเราครับแล้วเดี๋ยวจะพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ